สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญชาแนลจะนำพาคุณพบกับเคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีชะตาชีวิตที่คล้ายคลึงกันในบางเรื่อง แต่รายละเอียดส่วนลึกในบางเรื่องนั้น ก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เส้นลายมือที่เกิดในฝ่ามือของแต่ละคน ก็จะบ่งบอกเหมือนกับเป็นแผนที่ที่จะนำพาชีวิตของเราได้เจอเรื่องราว แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวชีวิตแต่ละแบบแตกต่างกันออกไป เส้นลายมือเปรียบเสมือนเส้นที่เล่าเรื่องราวของชีวิตแต่ละคนนั่นเอง โดยทั่วไปผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็มักจะมีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน คือเป็นผู้ที่มักจะมีอุปสรรคในชีวิต ก่อนที่จะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ชะตาชีวิตนั้นเป็นชะตาชีวิตที่เจออุปสรรคหนักกว่าคนธรรมดาโดยทั่วไป และถูกกำหนดมาว่า หากไม่ทำคุณงามความดี ชีวิตก็ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ พึงละเว้นกรรมชั่ว และสร้างสมบุญบารมีทำแต่สิ่งที่ดีงาม เมื่อคุณได้ประพฤติตัวปฏิบัติตัวในสิ่งที่ดีงามแล้ว บั้นปลายชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ มาชาตินี้ จึงเป็นผู้ที่มีพลังจิต มีจิต มีสมาธิที่แน่วแน่ สามารถที่จะฝึกจิตได้ดีกว่าผู้อื่น และเป็นพลังจิตที่สามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้ดีกว่าผู้อื่น สามารถคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้ สามารถที่จะคาดการณ์ได้แม่นยำ ฝันแม่น และเห็นพลังลี้ลับ มีหลายคนสงสัยว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางคนทำไมจึงรวย และบางคนทำไมจึงไม่รวย นี่คือสาเหตุนะคะ เพราะแต่ละคนนั้นสร้างบุญมาไม่เท่ากัน สร้างกรรมดีกรรมชั่วมาไม่เท่ากัน เมื่อมาเกิดในชาตินี้ ต้นทุนไม่เท่ากัน ชีวิตจึงดำเนินไปไม่เหมือนกัน แต่ในเรื่องของกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ยังเป็นเรื่องที่มี ลักษณะชีวิตมีความเป็นมาเป็นไปคล้ายๆกัน ทีนี้เรามาดูว่า ลายมือของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางคนที่เขามีเส้นที่ว่านั้นคือเส้นชะตาชีวิต ที่เป็นเส้นหลักใหญ่ๆและผู้ที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ ทำไมบางคนจึงรวยบางคนจึงยังไม่รวย สาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้าง การที่จะดูชะตาชีวิต เราต้องดูที่เนินแต่ละเนินก่อนด้วยนะคะ เพราะเนินแต่ละเนินถ้าเนินแต่ละเนินนั้นเป็นเนินที่อิ่มสมบูรณ์ไม่ยุบและไม่นูนจนเกินไป นั่นแสดงว่า เป็นเนินที่อิ่มสวยแสดงถึงพลังและศักยภาพที่สมบูรณ์ในด้านต่างๆของชีวิต ส่วนลักษณะของเส้น ก็จะมาเพิ่มเติมช่วยให้ชีวิตของบุคคลเหล่านั้นโดดเด่นไปในแต่ละด้าน วันนี้เราจะมาดูเส้นที่เกิดบนฝ่ามือที่จะบ่งบอกว่า บุคคลผู้นั้นจะมีชะตาชีวิตที่รวยหรือไม่รวยค่ะ เส้นแรกคือเส้นพุทธค่ะเส้นพุทธคือเส้นที่เกิดอยู่ใต้ นิ้วก้อยค่ะ เส้นพุทธนี้ ถ้าหากเป็นเส้นพุทธที่สวยคือเส้นพุทธที่ยาวอย่างเช่นที่ปรากฏในรูป เส้นพุทธคือเส้นที่เป็นเส้นสีชมพูค่ะ เส้นพุทธนั้นเป็นเส้นที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาการพูดการเจรจาการสื่อสาร และความสำเร็จในเชิงธุรกิจการค้า การที่เส้นพุทธเกิดจากจุดกำเนิดเส้นชีวิต และเส้นวาสนาแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าบุคคลนี้มีทั้งความฉลาด เฉลียวและมีความสามารถ ในการใช้ความรู้ ในการพูดในการเจรจาโน้มน้าวจิตใจเพื่อสร้างความสำเร็จ คนนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ ในการพูดในการเจรจาในการถ่ายทอดความคิดวิเคราะห์ เป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เส้นพุทธนี้ นอกจากจะบ่งบอกถึงความสามารถ ในการค้า และการบริหารเงิน คนที่มีเส้นพุทธที่ มีเส้นกำเนิดมาจาก เส้นชีวิตและเส้นวาสนา แล้วยาวตรงไปที่นิ้วก้อย คนคนนี้ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ ในการเจรจาและการสร้างเครือข่ายที่ดี ชี้ให้เห็นถึงความสำเร็จในธุรกิจหรือการทำงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม และเส้นพุทธนี้ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นเส้นที่ คมชัดและไม่ลึกจนเกินไป และเป็นเส้นที่ไม่ขาด เป็นเส้น ที่มีลักษณะความคมชัดสวยงามไม่ลึกเกินไป และเนินพุธก็จะต้องเป็นเนินที่อวบอิ่ม สวยงาม ไม่แฟบไม่ยุบ ไม่แฟบไม่ยุบ และไม่นูนจนเกินไป และเส้นที่สองคือเส้น สีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวตองอ่อน นี่คือเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ที่สวยงาม คือเส้นอาทิตย์ที่เกิดจากเส้นชีวิต แล้วตรงไปยังเนินอาทิตย์ เส้นอาทิตย์นี้ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะสะท้อนถึงความมีชื่อเสียง หรือการได้รับการยอมรับจากสังคม คนคนนี้มักจะมีความโดดเด่นในด้านศิลปะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือ มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออก มักจะประสบความสำเร็จ อย่างโดดเด่นในสิ่งที่ตนรักและมั่นใจ เส้นอาทิตย์ที่ดีจะต้องเป็นเส้นที่ไม่ถูกตัดขาด ไม่มีเกาะขึ้น และเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกัน ยาวแบบสม่ำเสมอ ถ้าหากว่าช่วงใด มีเกาะหรือมีเส้นตัดผ่าน ช่วงนั้นก็อาจจะทำให้เจอปัญหาการงานการเงินได้ นอกจากนี้เส้นอาทิตย์ยังเกี่ยวข้องกับชื่อเสียง ความสำเร็จ และความสุขทางจิตใจ เส้นอาทิตย์ที่เชื่อมต่อกับเส้นชีวิต แสดงถึงการที่บุคคลนี้สร้างชื่อเสียงและความสำเร็จ มาจากความพยายาม และบุคลิกที่โดดเด่น คนคนนี้อาจมีความสามารถพิเศษ ในด้านศิลปะ มีความคิดสร้างสรรค์ จากลายมือนี้ เส้นวาสนาเกิดจากต้นเส้นชีวิต และตรงไปยังเนินเสา จะชี้ให้เห็นว่า ความสำเร็จของคนผู้นี้ มาจากความพยายามส่วนตัว และการสร้างตัวเอง คนคนนี้มีความมุ่งมั่น และทำงานอย่างหนัก เพื่อเป้าหมายของชีวิต ชีวิตมีความมั่นคงในระยะยาว และมักมีโชคในด้านการงานอาชีพ การงานที่ทำมักก้าวหน้า และได้รับการยอมรับในวงกว้างด้วยความสามารถเฉพาะตัว เพราะเส้นวาสนาเกิดมาจากเส้นชีวิต หากเส้นวาสนาเกิดมาจากเส้นชีวิตแล้วตั้งตรงแบบนี้ คนผู้นั้นให้ทำนายเลยว่าเป็นคนที่ต้องสู้กับชีวิตหนักและเหนื่อย มีความมุ่งมั่น ทำงานหนักเพื่อเป้าหมายชีวิต และหากเส้นวาสนายาวเลย เส้นสมองขึ้นไปจนถึงเส้นใจ ก็เท่ากับว่าคนคนนั้นจะมีความสบายในบั้นปลายของชีวิต แต่ถ้าหากเส้นวาสนาของคนผู้นั้นมีเกาะหรือมีเส้นตัด ก็เป็นเรื่องที่ทำนายได้ว่าชีวิตในช่วงระหว่างที่โดนเส้นตัดนั้น ชีวิตจะเหนื่อยจะหนัก จะเจออุปสรรค จะเจอเรื่องราวที่ทำให้การงานการเงินมีปัญหา และถ้าหากมีเกาะ ก็เท่ากับว่าชีวิตในช่วงนั้นกำลังเจอเรื่องราวร้ายแรงนั่นเอง แต่เมื่อเส้นนั้นยาวตรงขึ้นไป บั้นปลายชีวิตก็จะมีความสบายค่ะ ที่สำคัญ เนินใต้นิ้วกลางหรือเนินเสาก็ต้องอวบอิ่มสวยด้วย เส้นวาสนาที่เกิดจากต้นเส้นชีวิตแล้วพุ่งตรงไปเนินเสานั้น ชีวิตจะโดดเด่น จะมีความสำเร็จ จะมีความมั่นคง และจะมีความมั่นคงด้วยตัวของตัวเอง เส้นวาสนาที่เกิดจากต้นเส้นชีวิต บ่งบอกถึงการพึ่งพาตัวเอง มีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนจากความมุ่งมั่น และการทำงานหนัก คนคนนี้มีความสามารถที่จะสร้างเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง และอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือธุรกิจส่วนตัว ดูที่เส้นที่ยาวขึ้นไป เหนือเส้นสมองเหนือเส้นใจ ถ้าหากเป็นเส้นที่สวย นั่นแสดงว่าบั้นปลายชีวิตจะประสบความสำเร็จในการงานการเงินค่ะ การอ่านลายมือ อ่านชะตาชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากคุณมีเส้นใดที่เป็นลักษณะดังที่ได้ขึ้นรูปมานี้นะคะ คุณก็อ่านไปตามเส้นที่เห็น เส้นที่สั้นก็จะมีพลังงานน้อย เส้นที่ยาวก็จะมีพลังงานสูง หากมีเกาะหรือมีเส้นที่มาขีดขวาง นั่นก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานั้นจะเกิดเรื่องราว จะเกิดอุปสรรคในชีวิต คนที่มีเนินสวย เนินแต่ละเนินสวย และมีเส้นหลักๆ ยาวโค้งสวย คนผู้นั้นมีโอกาสที่จะร่ำรวย มีโอกาสที่จะสบาย ในช่วงเวลาวัยหนุ่มสาว อาจจะมีบางคนที่ ชีวิตตกทุกข์ได้ยาก แต่ถ้าหากประพฤติปฏิบัติดี เส้นบนลายมือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และเมื่อเราได้สร้างบุญบารมีถึงพร้อม ลายมือของเราก็จะเปลี่ยนเป็นลายมือของคนที่มีบุญ มีอำนาจ มีวาสนานั่นเอง ดังนั้นใครที่มีลายมือแบบนี้นะคะ มีเส้นวาสนา มีเส้นอาทิตย์ มีเส้นพุธที่ยาวสวยแบบนี้ คุณเป็นผู้ที่มีความพยายาม มีความสามารถส่วนตัว เป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงในทุกด้าน ยิ่งคุณเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาช่วยเสริม สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือ คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นมีฌาน มีญาณ อย่างรู้ มีพลังจิตที่ดี และถ้านำตัวเองเข้ามาสู่การฝึกจิต คุณจะสามารถที่จะควบคุมตัวเอง ควบคุมคนอื่นได้ดี คุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงในทุกด้าน ทั้งการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ชีวิตมักจะมีความมั่นคง และได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และมักจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นผู้นำ เพราะคุณเป็นผู้นำด้วยจิตสำนึก คุณเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จทั้งการทำงานหนักและพรสวรรค์เฉพาะตัวที่คุณติดตัวมา มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้างได้ นี่คือสัญลักษณ์ดีๆ ที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าใครมีคุณมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยได้ค่ะ สัญลักษณ์ดีๆเหล่านี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เมื่อเรานั้นได้สร้างสมคุณงามความดี ลายมือก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ดังนั้น กรรมคือการกระทำและกรรมนั่นแหละที่จะมาบงการชีวิตเราในชาตินี้ กรรมในอดีตชาติ คือสิ่งที่จะมาควบคุมเราในโลกนี้ในชาตินี้ แต่ทำอย่างไรเราจึงจะสามารถที่จะหลุดพ้นและได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เราก็ต้องมาสร้างกรรมหรือการกระทำที่ดีเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น นี่คือหลักการใช้ชีวิต ตามแบบตามวิถีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่อยากจะประสบความสำเร็จ ก็ ต้อง น้อมนำตัวเองเข้าสู่สิ่งที่ดีงาม แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ และท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม มากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ